สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พาดูวิธีการหาจุด cg นะครับ จุด cg ที่เราจะหานะครับ เราจะต้องติด แผ่นหางระดับแบบนี้นะครับ ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ แล้วก็ติดใบพัดนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เสร็จแล้ว มันก็ยางนะครับ เกี่ยวให้เรียบร้อยนะครับ เกี่ยวเข้าไปเลย เข้าไปแบบนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไป ครับมันก็จะ จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการหาจุด cg คราวนี้เราก็จะใช้ อะไรก็ได้นะครับ ที่เอามารองตรงใต้ท้องนะครับ ถ้าแบบนี้หัวมันหนักครับ เราเลื่อนมาข้างหน้าครับมียังหนักอยู่เลื่อนมาด้านหน้าอีกครับยังหนักนิดนึงเลื่อนมาอีกนิดนึง อ่าขออีกนิดนึงนะครับอ่าเนี่ย เครื่องจะขนานกับพื้นแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่า จุด cg ผมก็จะใช้ปากกานะครับ ในการ mark ไว้นะครับ ให้เป็นจุดเนี่ยนะครับ คือจุดนี้จุด cg ขอไม้บรรทัดหน่อยครับ อ่าคราวนี้ พอได้จุด cg แล้วเราจะติดเสาปีกทั้งสองข้างเนี่ย โดยครั้งนี้นะครับ ผมก็จะใช้ cg อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมได้หารแล้วนะครับ โดยใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบหกเซนนะครับ จากจุด จุดขีดนะครับ มาด้านหน้า สิบหก เซนนะครับ อ่า ก็จะทำการขีดเส้นไว้นะครับ ปีกเท่าไหร่นะครับ สมมติปีก ยี่สิบ ยี่ ยี่สิบเซนนะครับ สมมติ สมมติปีก ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ ก็ได้นะครับ อ่า มันก็อยู่ประมาณ สิบหก กว่าๆนะ สิบหกจุดแปด นะครับ ก็จะเป็นจุด cg มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งจุดสองจุดนี้นะครับ เราก็จะติดปีกเข้าไป เสาปีกเข้าไปนะครับ อ่า สำหรับการหาจุด cg เบื้องต้นง่ายๆ หาแบบนี้นะครับ